สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่หลายท่านอาจไม่กล้าถาม แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากสำหรับสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ และยังมีพฤติกรรมการช่วยตัวเอง ผมขอให้คุณดูคลิปนี้จนจบ เพราะมีบางอย่างที่แพทย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกคุณ และมันอาจส่งผลต่อต่อมลูกหมาก หัวใจ และการนอนหลับของคุณได้ ผมคือแพทย์หญิงกัญญ์ณิชา ปรีชากุล ประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยชายวัย สูงอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ผมจะพูดตรงๆ ไม่อ้อมค้อม เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ไม่มีอะไรต้องอาย แต่เมื่อคุณอายุมากขึ้น ร่างกายของคุณเปลี่ยนไป และสิ่งที่เคยทำตอนหนุ่มๆ อาจไม่เหมาะสมอีกต่อไปแล้ว ก่อนอื่นผมอยากให้คุณเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่การตัดสิน ไม่ใช่การบอกว่าคุณทำผิด นี่คือการให้ความรู้ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรง และมีคุณภาพมากขึ้น เพราะผมเจอผู้ป่วยมามากมายที่มีปัญหาสุขภาพ และเมื่อซักประวัติลึกๆ ก็พบว่าเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่พวกเขาไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบ มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อคุณอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลัง หกสิบ ปี ร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง ระบบหัวใจและหลอดเลือดไม่แข็งแรงเหมือนเดิม และที่สำคัญคือต่อมลูกหมากของคุณเริ่มมีปัญหา ผู้ชายไทยหลายท่านไม่รู้เรื่องนี้ จนกระทั่งมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด หรือตื่นกลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของคุณ เมื่อคุณมีการกระตุ้นทางเพศ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม สมองของคุณจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีน มันทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกพอใจ แต่เมื่อคุณทำบ่อยเกินไป ระบบรางวัลในสมองของคุณจะปรับตัว คุณจะต้องการการกระตุ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความพอใจเท่าเดิม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคน พวกเขาติดในวงจรนี้โดยไม่รู้ตัว และนี่คือสิ่งที่น่ากังวล เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น การหลั่งบ่อยเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อระดับสังกะสีในร่างกาย สังกะสีเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก เมื่อระดับสังกะสีต่ำ ต่อมลูกหมากของคุณอาจมีปัญหา อักเสบได้ง่าย และโตขึ้นเร็วกว่าปกติ ผมเจอผู้ป่วยหลายรายที่มาตรวจพบว่าต่อมลูกหมากโต กดกระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะไม่สุด บางรายต้องใส่สายสวนปัสสาวะ ให้ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะคะ มีคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ หกสิบแปด ปี มาพบผมที่คลินิก ท่านบอกว่าช่วงหลังนี้เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกบ่อย แล้วก็รู้สึกไม่มีแรง คิดอะไรไม่ออก ตอนแรกผมคิดว่าอาจเป็นภาวะซึมเศร้า แต่เมื่อซักประวัติดีๆ และตรวจร่างกาย พบว่าท่านมีต่อมลูกหมากโต ระดับเทสโทสเตอโรนต่ำ และที่สำคัญคือท่านมีพฤติกรรมการช่วยตัวเอง วันละ สอง ถึง สาม ครั้งทำมาเป็นเวลานานหลายปี ท่านบอกว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่คิดว่าจะมีผลอะไร แต่จริงๆ แล้วมันส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของท่านอย่างมาก หลังจากที่ผมให้คำแนะนำให้ท่านลดความถี่ลง ปรับพฤติกรรม พร้อมกับการรักษาภายใน สาม เดือน ท่านนอนหลับดีขึ้น มีแรงมากขึ้น และอาการปัสสาวะก็ดีขึ้นเยอะ ทีนี้มาดูเรื่องหัวใจกันบ้าง หลายคนไม่รู้ว่าการหลั่งบ่อยเกินไป โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ อาจเพิ่มภาระต่อหัวใจได้ เมื่อคุณมีการกระตุ้นทางเพศ อัตราการเต้นของหัวใจจะเพิ่มขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น ถ้าหัวใจของคุณไม่แข็งแรง หรือคุณมีโรคประจำตัวเรื่องหัวใจอยู่แล้ว การทำบ่อยเกินไปอาจเป็นอันตรายได้ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี มีโรคหัวใจ ใส่สเตนมาแล้ว มาพบผม เพราะรู้สึกเหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่ม หน้าอกตึงบ่อยๆ ตอนแรกผมคิดว่าอาจเป็นเรื่องของหัวใจ แต่เมื่อตรวจดูแล้ว หัวใจปกติไม่มีอาการแย่ลง แต่พอซักถึงเรื่องส่วนตัว พบว่าท่านมีพฤติกรรมบ่อยมาก แม้จะมีอายุมากแล้ว เพราะกลัวว่าถ้าไม่ทำจะไม่แข็งแรง นี่คือความเชื่อผิดๆที่หลายคนมี จริงๆ แล้วการพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การกินอาหารที่ดี มันจะทำให้คุณแข็งแรงมากกว่า ไม่ใช่การหลั่งบ่อยๆ หลังจากที่ผมอธิบายและให้คำแนะนำ ท่านปรับพฤติกรรม อาการก็ดีขึ้นเห็นได้ชัด คุณรู้ไหมว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพสำคัญแค่ไหนสำหรับคนวัยของคุณ เมื่อคุณนอนหลับ ร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อม ผลิตฮอร์โมนที่จำเป็น และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แต่ถ้าคุณมีพฤติกรรมบ่อยเกินไป โดยเฉพาะก่อนนอน มันจะรบกวนจังหวะการนอนหลับของคุณ ผมเจอผู้ป่วยหลายราย บอกว่านอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกบ่อย หลับไม่สนิท ตื่นมาแล้วเหนื่อย ไม่สดชื่น เมื่อซักถึงพฤติกรรมต่างๆ รวมถึงเรื่องส่วนตัว พบว่าหลายคนมีพฤติกรรมนี้ทุกคืนก่อนนอน คิดว่ามันจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่จริงๆ และมันกลับทำให้คุณภาพการนอนแย่ลง เพราะหลังจากหลังร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนหลายตัว บางตัวทำให้ง่วง แต่บางตัวกลับกระตุ้นระบบประสาททำให้สมองตื้นตัว การนอนหลับจึงไม่ลึกเท่าที่ควร คุณจะไม่ได้เข้าสู่ระยะ Deep Sleep ที่ร่างกายต้องการเพื่อซ่อมแซมตัวเอง ผลก็คือ คุณตื่นมาแล้วไม่สดชื่น เหนื่อยง่าย คิดอะไรไม่ค่อยออก แล้วเรื่องฮอร์โมนล่ะ เมื่อคุณอายุมากขึ้น ระดับเทสโทสเตอโรนของคุณลดลงตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย กล้ามเนื้อลีบ ไขมันเพิ่ม อารมณ์แปรปรวน และความต้องการทางเพศลดลง แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมบ่อยเกินไป ร่างกายจะต้องใช้พลังงานและสารอาหารไปกับการผลิตอสุจิ แทนที่จะนำไปใช้ซ่อมแซมส่วนอื่น ๆ ที่สำคัญคือการหลั่งบ่อยเกินไป อาจทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนต่ำลงได้ เพราะฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายมันเชื่อมโยงกัน เมื่อคุณบีบให้ร่างกายทำงานหนักเกินไปในเรื่องหนึ่ง ส่วนอื่นๆ ก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วย ผมมีผู้ป่วยหลายรายที่มีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำมาก ทำให้ไม่มีแรง ซึมเศร้า น้ำหนักขึ้น กล้ามเนื้อลีบ หลังจากที่ผมให้คำแนะนำปรับพฤติกรรม พร้อมกับการรักษาอื่น ๆ ระดับฮอร์โมนก็กลับมาดีขึ้น ผู้ป่วยมีแรงมากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น น้ำหนักลดลง และที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะ ทีนี้คุณอาจถามว่าแล้วควรทำบ่อยแค่ไหน ผมจะบอกตรงๆว่าไม่มีคำตอบตายตัว เพราะแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกัน แต่จากประสบการณ์ของผมในการรักษาผู้ป่วยมากกว่า ยี่สิบ ปี ผมแนะนำว่าสำหรับผู้ชายวัยสูงอายุไม่ควรบ่อยเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ และควรฟังร่างกายตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรง หลังจากทำเสร็จ นั่นแสดงว่าคุณทำบ่อยเกินไป ถ้าคุณนอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกบ่อย นั่นก็เป็นสัญญาณ ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องทำทุกวัน จนกลายเป็นความจำเป็นมากกว่าความต้องการ นั่นแสดงว่าคุณติดอยู่ในวงจรแล้ว ต้องหาทางเปลี่ยน ผมอยากให้คุณเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องตระหนักรู้และควบคุมมันได้ อย่าปล่อยให้มันควบคุมคุณ อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องทำทุกวัน โดยที่ไม่ได้คิดว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณควรทำอย่างไร ผมมีคำแนะนำง่ายๆให้ ข้อแรกคือ หาอะไรทำแทน เมื่อคุณรู้สึกอยากทำ ลองออกไปเดิน ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง โทรคุยกับเพื่อน ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณไขว่เขวความคิด อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำ เพราะมันจะทำให้คุณนึกถึงเรื่องนั้นเรื่อยๆ ข้อ สอง คือ จัดการกับสิ่งกระตุ้น ถ้าคุณชอบดูคลิปหรือรูปภาพที่กระตุ้นทางเพศ ลองลบแอป ลบรูป ล้างประวัติการค้นหา อย่าให้มันง่ายเกินไปที่จะเข้าถึง ยิ่งเข้าถึงยาก คุณก็จะทำน้อยลง และยิ่งทำน้อยลง ความอยากก็จะลดลงตามไปด้วย ข้อ สาม คือหาเป้าหมายใหม่ให้ชีวิต เมื่อคุณมีสิ่งที่ท้าทาย มีสิ่งที่อยากทำ มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะใช้พลังงานไปกับสิ่งนั้นแทน อาจเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การเริ่มงานอดิเรก การออกกำลังกายให้ได้รูปร่างที่ดีขึ้น การใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ข้อ สี่ คือ ดูแลสุขภาพโดยรวม กินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีสังกะสีสูง เช่น หอยนางรม เนื้อวัว ถั่ว เมล็ดฟักทอง นม ไข่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็แข็งแรงตามไปด้วย ข้อ ห้า คือ ระวังเรื่องยา ถ้าคุณกินยาหลายชนิด โดยเฉพาะยาความดัน ยาหัวใจ ยาเบาหวาน คุณต้องระวังเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ หรือการช่วยตัวเอง เพราะบางครั้งมันอาจส่งผลต่อความดันโลหิต หัวใจ และอาจเกิดอาการข้างเคียงได้ ถ้าคุณไม่แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์ แล้วถ้าคุณมีคู่ครองล่ะ คุณควรทำอย่างไร ผมแนะนำให้คุณคุยกับคู่ครองอย่างเปิดเผย บอกว่าคุณกำลังพยายามเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น บอกว่าคุณอาจต้องการความใกล้ชิดในรูปแบบอื่น ที่ไม่ใช่แค่เซ็กส์เสมอไป อาจเป็นการกอด การจูบ การนวด การคุยกัน การทำกิจกรรมด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ก็สามารถสร้างความใกล้ชิดได้เช่นกัน และที่สำคัญคือ อย่ามุ่งแต่จุดหมาย อย่าคิดแต่ว่าต้องหลั่งทุกครั้ง มุ่งที่กระบวนการ มุ่งที่ความสุขที่ได้อยู่ร่วมกัน การได้สัมผัสกัน การได้อยู่ใกล้กัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ไม่ใช่แค่การหลัง ผู้ชายหลายคนมุ่งแต่ผลลัพธ์ จนลืมเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้นๆ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ คือเรื่องของพลังงาน คนโบราณ เขาบอกว่าพลังชีวิตของผู้ชายอยู่ที่อสุจิ เมื่อคุณหลั่งบ่อย คุณจะสูญเสียพลังไป นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อโบราณ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เพราะการสร้างอสุจิต้องใช้พลังงานและสารอาหารมากมาย เมื่อคุณหลั่งบ่อย ร่างกายต้องทำงานหนักเพื่อสร้างใหม่ มันจึงทำให้คุณเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณรู้จักควบคุม รู้จักเก็บพลังไว้ คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ออกกำลังกายได้นานขึ้น และที่สำคัญคือ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณสามารถควบคุมความต้องการของตัวเองได้ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบห้า ปี มาพบผม เพราะรู้สึกอ่อนแรงมาก เดินไม่ไหว ต้องใช้ไม้เท้า น้ำหนักลดลง กินอะไรไม่ได้ เมื่อตรวจดูละเอียด พบว่าท่านมีปัญหาหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ ท่านมีพฤติกรรมบ่อยมาก แม้จะอายุมากแล้ว หลังจากที่ผมให้คำแนะนำและให้ท่านพักผ่อน ปรับพฤติกรรม ภายในสองเดือน ท่านมีแรงมากขึ้น เดินได้ดีขึ้น น้ำหนักกลับมาปกติ นี่คือตัวอย่างจริงที่ผมเจอในการทำงาน และมีอีกหลายกรณีที่คล้ายกัน ผมไม่ได้พูดเกินจริง ผมพูดจากประสบการณ์จริง จากการรักษาผู้ป่วยมามากมาย และผมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาปรับพฤติกรรม สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณเข้าใจ คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องบาป ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่เหมือนสิ่งอื่น ๆ ในชีวิต มันต้องมีความพอดี ความสมดุล มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็อาจไม่เหมาะ คุณต้องหาจุดที่เหมาะกับตัวคุณเอง และจงฟังร่างกายของคุณ ร่างกายคุณจะบอกคุณเองว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรง นอนไม่หลับ คิดอะไรไม่ออก นั่นคือสัญญาณว่าคุณต้องเปลี่ยน อย่ารอให้มีปัญหาร้ายแรง อย่ารอให้ต้องมาหาหมอเหมือนผู้ป่วยหลายรายที่ผมเจอ เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ ผมอยากให้คุณเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งคือการมีสุขภาพที่ดีในวัยนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย การกินอาหาร การออกกำลังกาย การนอนหลับ การจัดการความเครียด ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และพฤติกรรมต่างๆ รวมถึงเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณดูแลตัวเองดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มีกิจกรรมที่ทำให้มีความสุข และควบคุมพฤติกรรมต่างๆ ให้พอเหมาะพอดี คุณจะมีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่มีคุณภาพ แม้อายุจะมากขึ้นก็ตาม ผมเห็นคุณลุงหลายท่าน อายุ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรง ยังเดินได้ ทำงานได้ สมองยังปกติ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร เพราะพวกท่านดูแลตัวเองดี มีวินัยในการใช้ชีวิตไม่ปล่อยตัวปล่อยใจ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นในทุกคน ก่อนจบ ผมอยากฝากไว้ว่า ถ้าคุณมีอาการใด ๆ ที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัสสาวะ เรื่องการแข็งตัว เรื่องการหลั่ง หรืออาการอื่น ๆ ที่คุณกังวล อย่าอายที่จะมาพบแพทย์ แพทย์พร้อมช่วยเหลือคุณ ยิ่งคุณมาเจอเร็ว การรักษาก็ยิ่งง่ายขึ้น อย่ารอจนมีปัญหาร้ายแรง และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้ รู้สึกว่ามันกลายเป็นการติด กลายเป็นสิ่งที่บังคับใจคุณ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ มีนักจิตวิทยา มีจิตแพทย์ที่สามารถช่วยคุณได้ ไม่มีอะไรน่าอายในการขอความช่วยเหลือ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจตัวเอง และคุณอยากดีขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณคือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ความต้องการ ไม่ใช่นิสัย คุณมีอำนาจในการเลือก ในการตัดสินใจ ในการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณตั้งใจจริง คุณทำได้แน่นอน อายุไม่ใช่ข้อจำกัด ถ้าคุณยังมีชีวิต คุณยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมแชร์ให้วันนี้จะมีประโยชน์กับคุณ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น และที่สำคัญคือ คุณจะมีอายุยืนยาว แข็งแรง อยู่กับครอบครัวได้นานๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจต้องการข้อมูลนี้ กดติดตามช่องของผมด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในอนาคต ถ้ามีคำถามอะไร ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะพยายามตอบทุกคน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ